สวัสดีครับผมนายแพทย์ชลศัพย์แช์มาแพทย์เฉพาะทางวิศาสตร์การเดินทางและการท่องเที่ยวไรยุรศาสตร์เขตร้อนวันนี้หมอจะมาพูดเรื่องโรคฝีดาษวานอนหรือเอ็มพ็อกซ์เอ็มพ็อกซ์เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนซึ่งมีลิงและสัตว์ฟันแท้เช่นกระรอกเป็นรังโรค โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตกในปี2565มีการระบาดนอกแอฟริกาและพบมากในกลุ่มชายรักชายในยุโรปจึงมีการประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศหรือ Public Health Emergency of International Concern จากนั้นมีการควบคุมโรคและจำนวนเคสจึงลดลงในปี2566 อย่างไรก็ตามโรคนี้สามารถแพร่ได้ในทุกเพศสภาพโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันหรือมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยภายในช่วง2ปีที่ผ่านมามีจำนวนเคส MPOx ประมาณ1 0 0 0 0 0สเคสอัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้อยู่ที่1ใน500คนที่ติดเชือ้อ